พ่อแม่เขาเจ้าก็บ่มาเนาะ
บ่
เขาก็บ่ติดต่อมาเลยอะ
บ่
อ่าไปอยู่ทางใดเนาะ
บ่ฮู้
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มาอยู่ที่บ้านมกโซแล้วก็ได้มาเห็นเด็กน้อยเนาะที่ว่าบ่มีพ่อมีแม่คอยเบิ่งแยงเนาะเฮาก็รู้สึกอ่าสงสารแล้วก็อยากช่วยเหลือเขาเจ้าทางด้านการเรียนแล้วก็ทางด้านเป็นอ่าเสื้อผ้าอ่าอาภรณ์เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็หนาวแล้วเนาะก็บ่ฮู้ว่ารายละเอียดหรือว่า พ่อแม่เขาเจ้าไปทางใดนั่นเฮาก็ไปสอบถามนางอ่านำครอบครัวของแม่เฒ่าเขาเจ้าเบิ่งเนาะโอเคเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็ได้อยู่นี่ท่าเป็นที่พอเนาะสบายดี อ่า ใช้แม่เฒ่าเนาะเบิ่งอนุญาต อืม ขออนุญาตถามมานะแม่เฒ่าชื่อหยังก็
ชื่อแม่เฒ่า
เจ้า
ตุ้ย
ตุ้ยเนาะแม่เฒ่าตุ้ยเนาะ
อืมนางตุ้ยอืม
อ่าอายุจักปีแล้วก็
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเนาะ
อืม
เจ้าเจ้าอ่า เฮือนเฮานี่อยู่นำกันจักคนก็
สองคนนะลูกชาย
ลูกชายสองคนเนาะ
อืมลูกหนึ่ง
อ่าเฮือนเฮาเป็นด้านหลังนี่เนาะ
อืม
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนของเขาเจ้าเนาะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นลานเนาะ
อืม
อันลานชื่อหยังก็
แก้ว
ชื่อแก้ว
อืม
อายุจักปีแล้วก็
แปด
แปดปีเข้าโรงเรียนปหยังละ
อืมอืม ปหนึ่ง
เข้าโรงเรียนปหนึ่งเนาะ
อืม
อ่าผู้ที่บ่มีพ่อมีแม่หั่นน่ะ
บ่
พ่อแม่เขาเจ้าไปทางใดบ่ฮู้เลย
บ่
แล้วก็ป้าให้ลาวหั่นอยู่นำ
อืม
แม่เนาะ
อืม
อ๋อ ไปโดนแล้วบ่พ่อแม่เขาน่ะ
ไปดนโอหดสองสามปี
สองสามปีแล้ว
อืม
อ๋อ โดนแล้วเนาะ อันได้ยินว่ามีน้องชายอีกเนาะ
อืม
น้องชายไปเก็บกล้วย
อืม
<laughs> ยังบ่มาเถอะเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะน้องชายเพิ่นไปเก็บกล้วยเนาะ
อืม
อ่า แก้วคิดฮอดพ่อแม่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด อยากให้พ่อแม่มาบ่
อยาก
อยาก อืม ก็คือว่า พ่อแม่เพิ่นไปทางไหนเนาะแน่นอนเพิ่นต้องคิดฮอดเนาะ ก็ เข้าเรียนปหนึ่งแม่นบ่
อืม
แม่นนะอืม <coughs> แก้วเดี๋ยวนี้อั่นถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นนี่อยากให้เพิ่นช่วยหยังก็
แล้ว แล้วไปจิเตะมือ
เสื้อกันหนาวเอาบ่
เอาโอ้ล่ะ
เอา
เอาอยากได้เสื้อกันหนาวช่วงนี้มันหนาวเนาะ
อยากเอาผ้าห่มเด้โอ้
ผ้าห่มเนาะ
ผ้าห่มเด้
อ่าอยากได้ผ้าห่มเสื้อกันหนาว อ่าปึ้มบิ๊กมันยังมีแล้วบ่
บ่มีบ่มีไผซื้อ
อืม เจ้าเจ้า น้องชายหั่นชื่อหยังก็น้องชายเรานี่
คิว
ชื่อคิว
อืมไอคิว
อายุ อายุจักปีละ
ห้า
อายุห้าปี เข้าโรงเรียนแล้วบ่
เข้า
เข้าเข้าอนุบาลติ
อืมอนุบาลสาม
อ๋ออนุบาลสามแล้วเนาะ
อืม
ยังไปซอกเก็บกล้วยเนาะอนุบาลสามไปซอกเก็บกล้วย
อืม
มาไว้กินข้าวมาไว้กินกับข้าวเนาะ
อืม เออ
เพิ่นมักเนาะ
อืม
อันเดี๋ยวนี้หั่นทางแม่หั่นได้เป็นผู้ส่งน้องสองคนเนาะ
อืม
ทั้งน้องแก้วแล้วก็น้องคิวเลย
อืม
อ่าส่งเข้าเรียนเนาะ
อืม
เป็นแนวใดลำบากบ่
ลำบากโอ้ยำให้เงินก็ให้ยำให้อยากขึ้นสิ้นก็ให้
อืม
ให้ขนมให้ดิโด
อืมเด็กน้อยเด้เนาะ
อืม
อยากกินขนมยังเอ๊ะพ่อแม่เขาเจ้าก็
ยำตีก็ตียำบ่ตีก็บ่ตี
พ่อแม่เขาเจ้าก็บ่มาเนาะ
บ่
เขาก็บ่ติดต่อมาเลยอะ
บ่
อ่าไปอยู่ทางใดเนาะ
บ่ฮู้
มาเบิ่งลูกได้ก็เดียวเนาะ
อืม
สามสี่ปีแล้วไปบ่มาเนาะ
โหกิ้วยัดยัดตะโห
เขาป้ากันแล้วเนาะ
อืม
ป้ากันแล้วก็บ่มาเนาะ
บ่
จ้าจ้า
ปารองก็ยังตะมุกุยตารอง
<coughs> แก้วอยากให้แม่มาบ่แก้วอยากเนาะเออเพิ่นก็คิดฮอดแม่แหล้วเบิ่งก็โรงเรียนบ้านเฮาก็บ่ไกลปานใดเนาะ
อืม
มีแต่ว่าช่วงนี้หั่นเข้าฤดูหนาวแล้วคือสิหนาวเนาะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่อันเทิงดอยสิหนาวอยู่ตามเบิ่งสภาพอากาศกันก็เนาะก็คล้ายๆอ่าชีวิตอ่าของน้องแก้วกับน้องคิวเนาะแต่ว่าน้องชายลาวบ่มาก็จะประมาณนี้เนาะ
อืม อืม
อ่าก็คือพ่อแม่หั่นไปทางใดบ่ฮู้แล้วก็เดี๋ยวนี้หั่นได้อยู่นำแม่เฒ่าเนาะ
อืม อืม
อ่าแม่เฒ่าก็บ่มีพ่อเฒ่าอีก
บ่
พ่อเฒ่าเสียเนาะ
อืม
เสียได้จักปีแล้วก็
สี่สี่ปี
ได้สี่ปีแล้ว
อืม
อ่าเพิ่นก็ได้อยู่ผู้เดียวอยู่กับลูกเนาะ
อืม
อยู่กับลูกกับหลานแล้วก็เลี้ยงหลานอีก <laughs> นะโอ้เป็นอะไรก็เป็นกำลังใจให้ได้แม่เฒ่าเด้อ
อืม
อ่าอ่าถ้าหากผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเห็นเนาะอยากช่วยเหลือน้องแก้วแล้วก็น้องคิวซึ่งเป็นน้องชายของน้องแก้วเนาะก็สามารถติดต่อมาหาเฮาได้ทางเฟซทางไลน์ที่เฮาขึ้นไว้อยู่หน้าจอเนาะโอเคเด้ออันแม่ว่าซั่นก็ลูกก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
อืม
หวังว่าโอกาสหน้าลูกจะได้มาช่วยอ่าน้องแก้วกับน้องคิวเนาะ
อืม
อืมโอเค
ใจ
จ้าบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย
อ่า ก็โอเคเนาะสำหรับอ่าชีวิตของน้องแก้วกับน้องคิวเนาะที่ว่าเฮาฮู้กันก็คือพ่อแม่บ่อยู่นำแล้วเขาเจ้าหันก็ต้องได้อยู่นำแม่เฒ่าซึ่งว่าแม่เฒ่าเป็นผู้เลี้ยงดูทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าเป็นการกินการอยู่อ่าการไปโรงหาโรงเรียนเนาะก็ขึ้นกับแม่เฒ่าหมดซึ่งว่าแม่เฒ่าก็ขาดเสาหลักไปอีกก็คือเพิ่นนั่นอ่าผัวเพิ่นเนาะได้เสียชีวิตไปสี่ปีก่อนเนาะก็เฮ็ดให้เพิ่นนั่นต้องได้อยู่กับลูกกับหลานแล้วก็เลี้ยงหลานอีกก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจบุญเนาะถ้าหากท่านใดอยากช่วยเหลือน้องแก้วกับน้องคิวเนาะก็สามารถติดต่อมาหาเฮาได้ทางเฟซทางไลน์คือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี